เนี่ย
แฟดมาทำไมมึงแฟดมาทำไม เอ้า
พอพอเราเปลี่ยนทีเดียวอัปเดตหรือเปล่า อัปเดตใหญ่เลย
มันวาร์ปไปได้ไงอ่ะ
อัปเดตใหญ่กว่าไหนอีกมีด้วยเหรอ
อัปเดตใหญ่วันที่สามไงเปลี่ยนซีซั่น
แต่ว่า
เอา มันจะ Halloween ได้ไงมันก็เลยนะ
มันก็เลย Halloween แล้วปะ
นี่ดาลี
ใช่ เรารออัปเดตทีเดียว
ปาหอกใส่มันอะ
เอาเออบุรีแค่นี้แหละไปก่อน
โดนเต็มเต็มเลย แล้วมันก็วาร์ปกลับบ้านไปเลย
ก็ลงข้างล่างคนหนึ่งอะ
ใครเนี่ย
น่าจะเสี้ยววิพอดี
เอาก็ได้
ไอ้เหี้ย
ได้
อ่ะอ่ะอ่ะเรียบร้อย
แป๊บนึงนะ
มันเจ็บมันเจ็บเผ็ด
แป๊บนึงนะครับ
เขาสับมันก่อน
อ่ะเปิดอยู่ครับ
ความเต็มเลยอ่ะ
โอเค มันวิ่งมาแล้ว เอาไงดี
ก็ยิงมันก่อนวะยิงมันก่อน
อยู่ไหน
เนี่ยมันขึ้นมาแล้วกูว่าแล้ว
เลือดสมัยก็ไม่มี
เรียบร้อย มีสติ
มีมีแต่ปืนไอ้ไอ้ชนายเคาะเคาะอะ
มีคนอีกเหรอ
หมดแล้ว
มันลาย
เห็นไหม เอ้าเขตทำไมเขตไม่มีบอก
โชคดีที่มีโล่
ฮะเก็บมงเขตมา
เอ้ยนั่นเป็นคนคนอยู่ในทะเลเมื่อกี้ดู
ข้างขวาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ซ้าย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 
น้ำไหม
นั่นน่ะข้างหน้าเลยน้ำ
อันนี้ก็ไม่รู้จะช่วยยังไง
แม่น้ำแหละดูดี
ช่วยเต็มที่แล้ว เดี๋ยวนี้นี่ออกให้นะ
ตรงไหนอ่ะ
มันว่ายข้ามไปแล้ว
อ๋อไปนู่น
นั่นละ ตอน
โอ้โห รีโหลด อันนี้อะไรเนี่ย
ติดเคฟอีก
เอี้ย
เจลลี่บีน
ไหนลูกอมไหนที่มึงไหวดู
มันมีลูกอม ชุบประชุบอะไรมันกับอันนี้เมื่อกี้เป็นเจลลี่บีนไม่เคยเห็น
จะพุ่งไปทำควยอะไร
อ่ะไปชุบกัน มันหนีเอ้าเอ้าเอ้า เอ้า เอ้า มีตัวเด้งไปข้างหน้าวะ
โอ้เหนื่อย
อะไรอ่ะอ้าวไม้กวาด
ไอ้กวาด
โอ้โอ้ทำไมมันแหลกๆมาใช่ที่เขาพูดเนี่ยมันจริงใช่ไหม อย่าตีสิกู ไอ้กล้อง ไม่โดนไหม <coughs> ยิ่งไม่สบายอยู่
ปั๊บปู
เนี่ยมันใช้ไงวะ อ๋อก็สบายอยู่ ยี่สิบวิ
เอาไปกวาดเอาไปกวาดลงเอาไปกวาดปืนไม่เล่นแล้วเอาไปกวาด
ไม่กวาดก็โกงดีนะ จะหนีก็หนีเลย
มันไปรุมอะไรกับเลนมันนะ
ไอเทมพื้นที่เยอะอยู่
มันทำยังไงอ่ะมันใช้ยังไง
กดใช้อ่ะกดค้าง
กดคลิก
มันว่างงานกันอยู่นะ
คลิกเลย
กดแล้วมันไปเลย แต่ไม่สูงอ่ะ
เยส เฮ้ยมันมี quest ด้วยเดมันได้ใช้ไม้กวาดปะ
ใช่ห้าร้อยเมตรห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรเลยนะ
อะไรอะ
โอ้เรื่อย
อะไร
ทำไมเอาไม่ไม่ไม่น่า mark ให้มันเลยวะเฮ้ย เฮ้ยใครยิงผมใครยิงผม
มีเหรอ
มีคนอยู่บนสลิงตรงนู้น
เจอแล้วเจอแล้วชุดดำชุดดำเจอแล้ว
จัดการหน่อยฮะ
เดี๋ยวยิงมันเอง
คุณบังอาจมาเหยียบกับผมอย่างนั้น
ฮะร้อยสามสิบไม่น้องอ่ะ
เพื่อนผมเยอะอะฮะ อุ้ยอันนี้อะไรนี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ๆอะไร อะไรอะไร
<laughs> ปืนระเบิดเหรอ
อะไรอะไร
นี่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 
อ๋อไอเขาเรียกว่าอะไร
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยโดนท่าเจ้าของ
เออบ้าหรือ แป๊บนึง ไม่ได้ มันจะโดนมังกรตีตายหา
เฮ้ยนี่คนนี่ โอ้
ไหนวะไหนอะ
ฆ่าเดี๋ยว What the fuck
โอเคโอเค
มีใครไม้กวาดไหมสมัยไม้กวาด
เอ้า มันแฟด
เอาครับ
เฮ้ยเดี๋ยวขอใช้ก่อนแล้วกัน เราขอใช้ให้ quest ครบก่อน
โอ้โหน้องจะดึงมันออกหาจากจานแล้วมันก็แฟด
ไม่เสียงมันดัง
ได้
ไป
หรือ
ยิงอะไรบอทเหรอยิงบอทกันเหรอเนี่ยเสียงแบบ
บรรลัยเลยนะ
ใช่
อ้อมตัวเลย
เออเสียงมันดังขึ้นปะมีใครคิดเองปะ มีใครคิดเหมือนกันนะ เสียงเกมมันดังขึ้นปะ
ไม่
สรุปอันนี้คือปืนใหม่ใช่ไหม
มันเอาบารอนกันแล้วมั้ง
เป็นลูกฟักทอง
เฮ้ยนี่ได้ไปก่อนแล้ว ได้ไปก่อนแล้ว
นั่นหนึ่งนะจะกลับไปเอาของมันจะไปเอา อาร์ พี จี หรือไม่ใช้ อาร์ พี จี ดีวะ อาร์ พีจีก็ยิงยากไง
มันขี่ไปช้า
เออช้าเนาะเออไม่ใช้วะ เฮ้ยเสียงใครบินอะเอาสิ เฮ้ยมีคนนี่อุ้ยมีคน อุ้ยชิบหายละโอ้ล้มล้มล้ม เออล้ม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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยลูกล้มไม่
เฮ้ยชิบหายโอ้เกมดีๆ
ไม่นะลูกอย่าล้ม
อ้าว
เพื่อนอยู่ไหนกันหมดวะข้างล่างเหรอ
ใช่อยู่ข้างล่างมันอยู่สระน้ำ
เห็นเห็นมันละ
เนี่ย
มันอยู่ข้างล่างข้างล่างตีนเราเลยอะ
นั่นหนึ่งยิงบอทก่อน กลัวมันขึ้นมา
เออ
ยังไงเจอแล้วเจอแล้ว สวย
มีมี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยมาพีจี
โอ้บอดเยอะจังเลย
ทำไมเยอะจังวะ
โอ้ยบอดเยอะจังเลย
นี่ตรงเนี้ย
ใช่มัน มันอยู่ข้างหลังอะนะมันยิงได้ เออฮา
มันอยู่ไหนอะ
หน้าบ้านเต็มไปหมด
อยู่ตรงเนี้ยเกียรติยิงได้ไหม
ตรงสระน้ำอ่ะ ไม่เห็นอ่ะบนนี้ไม่เห็นเลย มันบังอ่ะไม่เห็นอะไรเลย
ตายหมดตายหมด
ครับ
เอ้าตัดไปแล้วเหรอ
หมดแล้วนะตายหมดแล้วนะ
ขึ้นมาทำไมเนี่ย
โอ้ shotgun เชี่ยโคตรแรงเลย เกือบตาย
เจ็บครับ
เอ๊ะได้มงคืนแล้ว
มงอีกปะ
มีเต็มไปหมด กระสุนก็เต็มเฮ้ยไอ้พวกนี้ของเยอะจังวะ
ไหลโคตรแรง
ไม่ลงละ แต่เจ้ากันแรงมากเลยอะแต่เจ้ากันใหม่อะ แต่ยิงช้าไปไหน
แค่ใช้แค่ใช้อันนี้ฮะ <laughs>
เอ้ยฟ้าช็อตกันโอ้โอ้ reload reload shotgun reload shotgun ได้คู่กับฟ้าได้กันดิ นี่ได้ละใช้ ลูกซองใหม่ละ
อ่ะมีลูกซองใหม่ด้วย
นี่
เป็นแบบไหนอ่ะ
เอา mark ให้ตะกี้เป็น
โคตรแรง
มันไม่ต่างกับไอ้
บินแล้วล่ะ
shotgun เล่นยากๆอะนะเขไอ้ shotgun <laughs> อันนั้นนะ
อาจจะการซูมอะ
ไอ้ shotgun ซูมเล็กๆอ่ะเหมือนกันเลย
แต่มันแรงมากเลยแรงอะแรงเลยอะ
ถ้ายิงกันเนาะโอ้ กระปุกอยู่นี่นี่ถังนี่นี่
เอ้ยมันมีมันมีถังนี่
เออ
แนวถังกันเถอะ
เรียกกระปุกเฉย ไม่เจอคน มันต่างมันโดดมันต่างอะไรกับเอออันนี้วะ
เฮ้ยไอ้ skill สไลด์น้ำแข็งกลับมาแล้ว
คาเมฮาเมฮ่าวะ มันต่างอะไรกับดักเออพลังขึ้นเตาวะ
ไม่รู้ ใครยิงอ่ะ
ยิงมันอยู่
เฮ้ยมีสไลด์น้ำแข็งมาแล้ว แตก
อยู่ไกลไกลมาก ยิงอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอยู่หลังเนินเนี่ยอยู่หลังเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวหัวหัว โดนไปอีกแปดสิบ
ไปดิ เขตยิงลงพื้นดิ ทำไมยิงขึ้นบน
ไป
ก็แตกอ่ะ
บน นี่ขึ้นบนเป็นยังไง
มีขวามามีมีคนขวาอีก
เราไปหาดูปะ
เก็บยาไหมหน่อยได้ไหม
เฮ้ยนี่เก็บเก็บยาก่อน เฮ้ย skill ไม่ต้องรีแล้ว
ยินเล่น
แต่มันช้ามากเลยแต่มันแรงมากเลย
อุ้ย
ใครยิงมาวะ
นั่นน่ะดิ
จะล้ม
ทำไม
ก็นี่ใครยิงมาวะ
มันมาทางนี้วะ ไหนอะไหนเลือดทำไม
นี่ ไม่ต้องปัก
มีปืนทองอะไร
โอ้ยจะล้มแล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรเลย โอ้
เอ้านึกว่าหัวคนไก่เหรอ เผลอยิงไก่
ไก่โอก
เช็ค รอบมังกรเลย มีใครมา เห็นทุกทิศ รอบมังกร
อ่ะดู เออ
ไม่มีเสียงคนยิงกัน
แค่มันยิงนี่แหละ
เออ
โอ้โห
ไปแล้วไปแล้วเอ้ย
ไม่ใช่อ๋อนี่นี่นี่
เจ็บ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 ตัวสมัยหลังหินเนี่ย
แปดสิบสี่
ตัวมันเฮี้
เนี่ยเนี่ยหลังเนี่ย
แปดสิบสี่เองอะ
ย
เจ็บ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 
ตอนนี้มันนี่
มีเดนเดนก็ไม่ได้ช่วย
ไหน คิดจะไม่เห็นเสียงใครเลย
ทางนี้
จานเชื่อไหมว่าตัวมันเฮี้ย
มันโดนใครยิงอ่ะ
อยู่ๆก็ตายอ่ะ
มันโดนคนอื่นยิงอ่ะ
เจออีกทีมา
มันมีคอลเลกเตอร์
อ๋อมันโดนตีใหม่
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โดนคอลเลกเตอร์มันแน่เลยเลือดเหลือนิดเดียว
นี่เราก็เอาสกิล
บังคับตายเลย
เฮ้ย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 เลยเลย
เฮี้ย
มันมีตัวออกซ้ายด้วยนะ
เฮ้ยหิวของเหรอ
ไอ้เหี้ยของเต็มเลยอะ
ก่อนจะแตกอ่ะ
ไปแล้ว
ไม่กว่าจะถึงอ่ะกิจ
เออ
ไม่ยิงจากไหนวะ
ไม่รู้กลับได้ไม่กลับ
ยิงจากไหนเอา
ยังไงมีคนโดดมา
ใครยิงเราดิ
ข้างหลัง
มีคนโดดมา
อ๋อตกรถชุบเหรอ
ดวง
อืมเราไปเลย
ใช่ไหม
ตาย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 
เอาไม่ตายไปเลย
ซุ่ม
อยู่ตรงเนี้ย
พุ่งออกก็ตายคือเก่า จานเห็น
ไอ้เหี้ยกระสุน
เฮ้ยทำไมตรงนี้มี
อยู่ใช่ไหม
เจ็ดสิบ
ต้นไม้ล่ะ
ทุกอย่างเลยวะ
เลือดมันจะถึงแล้วนิดเดียวเมื่อกี้จานยิงให้มันถึงเลยเลย บิวโดนคอลเลกเตอร์ตาย
ตาย <laughs> โดน อาร์ พีจี
เฮ้ย
เต็มๆ
รองเท้าได้
เฮ้ยใครยิงอีกอะ
อุ้ยข้างล่างข้างล่าง น็อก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  ซ้ำ มีต้นไม้ตรงนี้ด้วยเหรอวะ สวยยังน็อกอยู่
มีคนหิวของฮะมีคนไม่ไปช่วยเพื่อนฮะตัวนี้มียาทองอีกอันหนึ่ง
เอานี่บอทเนี่ย
เออเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
โอ้โหยิงบอทมาทำไม อ๋อบอทก็ยิงแม่นจังเลย
ใช่
เฮ้ยบอทหนี อาร์ พี จี สุดยอดโอ้ยใครข้างหลัง
บอทอาร์พีจี
ข้างหลังใครอ่ะ
ฮะ
เจอละเจอละสิริ โอเคทำไมยาทองเยอะจังเลยครับ
จริงยาทองเต็มไปหมด
กินเล่นแล้วกัน
เดทมีกี่อันอะ
สาม
ตังยังไม่พอ
<laughs> สามยังไม่เก็บอีกเยอะเลย
ของเต็ม
ไอตัวโดดที่กี่อัน โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิวะ
มันยืนดักไฟอยู่
ระเบิดโดดตั้งหกอัน
เฮ้ยข้างล่างมีกล่องอะไรด้วยลงไปดูดีกว่า
อ๋อมันต้องมันต้อง
ไอ้ก่อปะ เอ้ย
ไปก่อนดีกว่า ของมันต้องเปิดด้วย
มีคน
เนี่ย
บอทมั้ง ยิงบอทไปแล้ว โทษทีเออ
รออ่าจบ
<laughs>
เพราะว่าไม่เห็นมันเคยมีตรงตรงนี้มันไม่เคยมีไม่ใช่หรอใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปกันเถอะ
โอ้โห โดนซามิล่าโคตรแรง
วาร์ปไหมนี่วาร์ป
warp ได้ warp ได้ warp ไปเลย
หรือว่าขึ้นไปกันยังขึ้นไปกันยัง
ขึ้นไปแล้วขึ้นแล้ว warp เลย เขต warp เลย มันจะได้ไม่มีคนใช้
โคตรแรง
warp
เดนแดนกูไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จะเคลียร์ warp ออกให้หมด โอ้ยอยากได้ลูกโม่อ่ะ อยากเล่นลูกโม่อ่ะ อยากเล่นลูกโม่อ่ะ อยากเล่นลูกโม่
ให้มันแรงจัง
เอ้ามันไม่ใช่กระสุนลูกซองนี่
ตีป้อมหายเป็นข้อเลย
มันเหมือนหน้าไม้เลยดูดิ
อ่า ใช่ มันเป็นหน้าไม้
ป้อมเราแตก
แป๊บวิ่งโอ้
ดีนะ ไม่ ไม่โดนเพื่อน แต่มันโดนตัวเองใช่ไหม น่าจะโดนตัวเองใช่ใช่
คนเกิดเร็วสุดคือไพ่สิบวินะไม่ทันหรอก
โดนโดนเคนเคยโดนแล้ว
จะ
เต็มหน้าเลยฮะ
มีคนเคยโดนแล้วครับ
เต็มหน้าตัวเอง
เหลือสิบสามคน
เหลือยาเอาไงดีวะยาเยอะจัด
อยู่นี่ก่อนไง วงยังอยู่นี่อยู่
ทำไมไม่พอแล้ว
เฮ้ยทำไมคนเหลือเยอะเอ้ยคนเหลือน้อยจัง
ศพตรง ศพตรงนี้เหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวคนก็มาเก็บของ
จริงเมื่อกี้แบบของเต็มของให้ช้อปปิ้ง
นี่ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกคนหรือเปล่าว่าคุณ เออ ว่าแทนคุยกับใคร
ทำไม
ไม่เห็นแบบเห็นเตาะคนหนึ่งมานานแล้วไง แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าไง เออ
ต้องถามไปเองแล้ว
เออ ใช่คนนี้หรือเปล่านะ ทักผิดคนไง
<laughs>
ไอ้ที่แตก
ลุงอย่าทำเพื่อนเล้าฉานเหมือนเคนนะตุ
อ่ะ
<laughs>
ไม่ถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อทักไปแล้วไม่ใช่อ่ะ มันไม่ได้มีปัญหาเลยหรอก มันจะเป็นปัญหาแบบว่า โอ้โห เพื่อนเฟลไปหนึ่งคนไง เอาคนนี้เฟลเหรอ
ปัญหาครอบครัว
<laughs> คนนี้เฟลเหรอ เอา
มันพังบ้านง่ายไปว่าไออาร์พีลองยิงดู
เขตเรายิงลงพื้นตรงตีนด้วย
ทำไม
ไม่เขตมายืนบนเนี้ยมันจะทะลุไหมแล้วยิงตีนตัวเองด้วย
มันก็เจ็บตัว
<laughs> อ๋ออย่าเยอะดิ
เออมียาด้วยว่ะทำไมเดี๋ยวนะ
ฮะนั่นอะไร
ขึ้นไปข้างบนบนหลังคาเหรอ
เกินว่ะ
ทำไมมันไม่มีซอมบี้ออกมาให้ยิงวะมันต้องมีจุด
บนหลังคาบอก ยิงใส่ตีนตัวเองบอก
drop ซอมบี้ออกมาสิทำไมเกมไม่เพิ่มเข้ามา
เกิน
ใช่ไหมยิงใส่ตีนตัวเองใช่ไหม
มันมัน เกินว่ะเอายิงเลยก็ได้ ทำไมสมัยเห็น
ทำไมมันจะเป็นอะไร
ทำไมสมัยเห็นหน้าเขตเป็นสีสี สีอะไรวะสีชมพูส้มวะ
เขียนเห็นตัวเองเป็นสี
เอากระแสงแสงไงแสงข้างบนไง
เออ
ไปเต้นอีกหน่อยดิใครใครยังไม่เต้นเต้นครบ ไม่ได้นี่วะ
มีเฟซเหรอ
มันขึ้น quest เนี่ยต้องเต้นสองที่ต้องไปอีกที่หนึ่ง
สมัยเขตทำไปแล้ว
เอ้ยไม่เห็นมีใครมาเลยอะ
สิบสามคนไม่มีใครด้วยไม่มีใครน็อกเลย
กูยิงเล่นเลยละ
วงไปไหนต่อ
เพราะว่าไม่น่าจะได้ใช้ยิงใครอยู่แล้วนี่
วงไปไหนต่อครับ
เขตไม่เห็นเลย
โอเคเราโดดเถอะ <laughs> ถ้าวงจะขนาดนั้น
นี่นะดู เนี่ย
กินยาเล่นไหม ต้องกินยาเล่นแหละเอ้า
เจ็บไหมเนี่ย
ตายไปตีหนึ่ง
เจ็บไหมครับ
กินยาเล่นดีกว่า เดี๋ยวมีคนขึ้นมาเก็บก่อนไป เฮ้ย
ไปตรงไหน
อาร์ พี จี สีม่วงเหรอเอ้ามันมีแยกเกรดด้วยโอ้โห
มีมีสีม่วงเอใช้สีม่วง
หนี สีทองเนี่ย ทำไมทิ้งสีม่วงเมื่อกี้ เพื่อเก็บยา
ไปไหนอะ
ไปตามเส้นเลยครับนี่ไงนี่ไง
เอ้ยมีคนมีคน
นี่ไงนี่ไงนี่ ยังไม่เห็นมันยังไม่เห็น มียิงกันข้างหน้า
ลงเลยไหม
สะพานเดินทางไม่ได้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  ไม่ได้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 
วะ
โอ้ยทำไมมันเบาอย่างเงี้ยไม่พังอ่ะ
เออจริงได้แค่เราๆ
มีคนสลิงมา
ไอ้คนนะ
อยู่ข้างในบ้านนะ เฮ้ยโดดหลบ
เฮ้ยเสียงตีน
<laughs> เฮ้ยไอ้ที่รู้มาอ่ะมันโดดหลบอ่ะ มันโดดหลบมามันโดดหลบ อาร์ พี จี แบบ smooth dude เลย
อันนี้อะไรวะสีทองทอง
อุ้ยทำไม
เฮ้ยเฮ้ยโดนอะไรอ่ะ
sniper
เฮ้ยไอ้ไอ้สไน
คนหลับ
อุ้ย sniper
ไอ้ไอ้สไนไอ้สไน
เฮ้ย
ไอ้ sniper นี่เจ็บมาก
เฮ้ยเดี๋ยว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  sniper ยิง เดี๋ยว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 
ตรงไหน
โปรปะเนี่ย
ไอ้ sniper นั้นน่ะมันมันเจ็บมากมันเจ็บแบบมันเจ็บมาก
น้อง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  สวย
ๆดึงสบายหน่อยครับสบายหน่อยครับ
เฮ้ยมีคนขึ้นมา
สบายขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมีคนมีคนจะรีขึ้นมา
เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้อนรับเขาหน่อย
สวย
สบายขึ้นไม่ได้ครับ
แป๊บนึงนะครับ
สมาจะรีขึ้นมา
เออมันยังน็อกอยู่เลยครับ หาอยู่ครับ
ลงมาลงมามันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวลงมาหน่อย
เอาเหลือตัวเดียวเลยใช่ไหมโอเค
นี่
ไป
นี่เดินนี่เดินอยู่แถวเนี้ย
เอายังไงข้างล่าง
เอานี่ไง
ยิงมันเขตยิงมัน
เฮ้ยรอ รอรอรอ
เอ้าจบเลย
เออ
แย่ เกิดมาแล้ว
เออ
เกิดมากินยาครับ
<laughs> อะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว sniper ก็เกินเมื่อกี้ลูกฟุกอะ
ไม่ใช่ตอนเลย
ลูกฟุกอะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้สมัยขี่ไม้กวาดดิ
โบราณ
เออ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เห็นเต็มตาเลยกระสุนเข้า
วันไหน วันไหน
โบราณ